สวัสดีค่ะฉันแน่ค่ะอยู่ในเกม School Simulator ค่ะนี้เรามาทำเลี้ยงดูแมว1 วันเอเริ่มกันเลย เดี๋ยวไปเอาแมวตัวเองมาก่อนไม่รู้แมวตัวเองจะเล่นหรือไม่เล่นนะ มันก็ตั้ง มันยืนอยู่เฉยๆนั่นแหละ พามันไปเล่นอย่างเงี้ยให้มันเล่นกับเพื่อนมาก มันมีตั้งนานแล้ว อีแบบเนี้ย แล้วมาเอาเลยลูกแม่ ดีจังเลย เหมือนแมวเราไม่เหมือนแมวคนอื่น อีนี่มีคนนี้เป็นใครอ่ะก็เพื่อนแกไง เพื่อนอยู่มัธยมอ้าวแกไม่ใช่คน แล้วไปปีนไต่ตรงนั้นได้ไงอ่ะ แกแล้วแกปีนไต่ตรงนั้นได้ไง มาเล่นกับเพื่อนแล้วหนู หน้าตาก็คุ้นเคยเหมือนกันนะ แต่ก็เล่นเหมือนกันหน่อยสิ แมวฉันเนี่ยมันเป็นคนขี้เล่น แบบนี้มันนั่นรอเฉย เดียว สักจะเป็นตัวเองสวยไหม จะกลัวมันเป็นของแมวไอ้สัส แมวใช่แมวตัวเองไหม ใช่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 เฮ้ยแมววิ่งได้ด้วยแมวเรา วิ่งน่ารักมากเลยอ่ะคุณเฮ้ย ใครบอกว่าน่ารักนะฮะ เรา ใครบอกว่าน่ารักนะเราจะ เดี๋ยวจะอะไรเนาะ จะ กดติดตามได้ไหม ทุกคนมีช่องเงินบอกหน่อยนะ นี่ไปก่อนเลย ฉันเกือบล้มแม่ ถ้าฉัน แกเป็นแมวเหรอ ใช่ฉันเป็นแมว ไอแมวนี่ไม่เคยกินอะไรเลยเหรอลูก โอ้ย อุ๊ย รู้แล้วพักกินข้าวก่อนเร็ว เดี๋ยวค่อยไปเล่นไอ้หนูปัดนั่นนะลูก กินเสร็จแล้วไปเล่นกับมันนะลูก มันมาแล้วลูก มาแล้วเฮ้ย เดินตามมันไปสิลูก นี่ ฉันอยากจะ นี่จะดื้อซนแบบนี้ไม่ได้นะ นั่นอยู่เฉยๆแหละ เอ้ยอย่าเดินเพื่อนสิโอ้ยหลุดมีนี่ นั่นอยู่เฉยๆคนเดียวน่าจะกลัวแหละ นี่คนไหนนะ นั่นเฉยอยู่คนเดียวไม่กลัวเหงาหรอ นั่งกินของเป็นกำลังใจหน่อยละ นั่นหล่อตั้งนาน เฮ้ยสาวตัวนี้ไม่หิวหรอ กินหมูสเต๊ะร่วมกันก็ได้นะ เข้าไปกินกับเขาสิ นี่ของอร่อยก็ไม่กิน อร่อยมากเลยนะ เราพวกมันกินเสร็จ เอาไปรวมกันอยู่นั่นเดี๋ยวเอาอาหาร มาเลยลูก มาเลยดูสัน ไม่เล่นอะไรเลยหรอแบบนี้ วิ่งไปไหน หมดแล้วใช่หรือ วายอยากกินคืน ดูจากหน้ามันม่วนนอนนะ ไอตัวนี้ไม่เล่นกับใครเลย โอ้ยตัวนี้มันไม่เล่นกับใครเลย นี่เจ้าของร้านขอนี้หน่อย หมดมาเพิ่มอีกไม่ต้องไม่ได้สามีรีบอ่ะเลยเว้ยมันเนี่ย กับเช ไปเล่นกับคนอื่นหน่อย นี่มาอยู่กับฉันเร็วฉันมีอาหาร กินเข้าไปให้อร่อยเด้อ อะไร อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ยเมื่อกี้ยืนนะคนเราก็เลยกรีด เฮ้ยปกติก็กรีดแบบนี้นะอุ้ย ทำไมแมวเราไม่เคยพัดไม่เคยอ่องเลย นั่งเฉยเฉยอยู่นั่นแหละ ไปกินไปแมวสีเทา แมวฉันมันกิวเลยโอ้โห เรื่องอะไรเลย วิกินหมดแล้วเฮ้ยปีนขึ้นไปมันก็เกะกะเพื่อนเสีย เดี๋ยวก็ล้มลงมา อย่าขึ้นไปข้างบนนัด ไว้ไม่ใช่เธอ แมวทั้งตัวมันแย่งกันเลย อะไรอ่ะ ไม่อร่อยไม่อร่อยเอาใหม่เอาใหม่ อันนี้น่าจะอร่อยนะ อันนี้ กาแฟแมว อันนี้ อัน นี้ ได้กินกาแฟร้อนๆแล้ว วันนี้ร้อนมากเลยไปหากาแฟกินให้สอนอาดีกู เลี้ยงดูแมวมาตั้งนาน ผิวหน้ายังขาวสวยอบอุ่นอยู่ แมวตัวนี้ก็แสบ ตัวดีเลยจริงๆ ไม่มีอะไรทำใช่ไหม กินสิ อ่ะถ้าเธอไม่มีอะไรทำก็กินนี้ไปสิ นักเรียนก่อนจำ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 เอ้ยแมวเสือขาวสองตัวเลยอ่ะ ไม่คิดว่าแมวคนอื่นนะเนี่ย เฮ้ยยังไม่ได้กินข้าวก็เข้าไปกินกับเขาสิ ไม่มีอะไรทำเนาะหมูเด่น แล้วมันรอเพื่อนแกก็มากินนี้ก่อนเดี๋ยวนะ ลูกฉันไม่ทำอะไรเลย นี่อย่าดื้อซนนะอย่าดื้อ มันนองขวานทาง ฉันจะนอนไปเลย อ่ะถ้าจะนอนก็นอนบนนี้ไม่ใช่ไปนอนตรงนั้น มันเดินไม่ได้ อ่ะคน สงสารแมวอุ้มแมวไปดีกว่า นั่นแกเล่นอันนี้เลย นั้นลูกฉันก็ต้องเล่นด้วย อันสุดท้ายใช่ไหมได้ ฉันกลัวแมวตัวเองเป็นอะไรไป แกนี่มันดื้อซนจริงๆเลยแม่ เหมือนแมวกระตุดดินเลย อะ ไม่ไม่ไม่ ไม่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  อยากขึ้นไปเล่นบนไหม แม่เดี๋ยวพาขึ้นไปเล่นบน สมมุติว่าเราหาแมวไม่เจอและแมวก็มานอนข้างบนนี้นะ แมวอะแมวฉันอยู่ไหน อะ มันน้ำก็เห็นเงาเงา ไปกันเลย <gasps> ไม่นะแกขึ้นไปได้ไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันสั่นปลานีเนียนกับ ปลาแซลมอนให้พวกแกเรากินนะ <sighs> ฉันต้องเอา <gasps> ไม่ โอ้ย อะไร เฮ้ย ไปไหน โอ้ยออกไปไม่ได้ โอ้ เราต้องขันแมวแล้วนะคนนี่ แมวมันตัว ไม่ แมววิ่งเร็วมากเลยอ่ะคน ไม่เราต้องอุ้มแมวตลอดเวลา เราเป็นห่วงแมวตัวเองที่สุดเลยอ่ะ แกจะกลับบ้านว่าแกไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ขันมันไว้ไหนดีคะนู่นข้างบน ค่ะ หือ แกก็หนีไป หือ แกหนีไม่ได้ ฉันต้องขังแกให้ได้ แกหนีไม่ได้ล่ะแกหนีไม่ได้ล่ะ นี่ให้แกจะหนีแกก็หนีไม่ได้ล่ะ ฉันจัดการแก นี่เนี่ย ขันไปแล้วนะอะไรนะ มาเลยเล่นกันเลย เคลเคลเลย อยากมากินไหม เฮ้ยกินเร็วเพิ่มพลังหน่อยไม่น่าบึ้นเลยเนี่ย ฉันแขดแมวไว้แล้ว ถ้าฉันขังแมวไว้ได้ ฉันก็สะดา นี่พวกแกว่าไหมนี่ก็ไม่เดินลงมามาบอกให้เดินลงมาก็ไม่เดิน วิธีขังแมวที่ถูกต้องก็คือ รอหนู แฮมสเตอร์หรือหนูมา และ เราก็ทำแบบนี้ นี่พอขังแมวไว้เสร็จ รอหนูแฮมสเตอร์หรือว่าหนูมา เพราะหนูมันวิ่งเร็วมาก เฮ้ยเมื่อไหร่หนูจะมา เราจะขังแมวด้วยวิธีนี้แหละ ไม่เอาขังแมวตัวนี้ดีกว่า อุ้ยอุ้ยอะไรอะไร เออ บาส เนี่ยแฮมสเตอร์มาเร็วๆหน่อยเด้อ มาช้าต้นเวลามาเนี่ย เมื่อไหร่หนูจะ <gasps> ไปไม่ได้ไปไม่ได้ ไปถึงแมวตัวนี้ไปไม่ได้ เมื่อไหร่หนูจะมาเนี่ย ขังแมวตัวเองไว้ได้เลย เดี๋ยวขอรอหนูก่อนนะคน หนูไม่รู้หายไปไหนนะคนแต่ ยินเสียงอะไรก็ ไม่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 เอาแบบนั้นนะ โอ้ยนี่ และ ฮึบเล่นเลย เล่นเลยเลย ไม่ต้องวิ่งตามเขาไป ส่วนแก ไม่ต้องไปไหน อยากวิ่งรอบสนามวิ่งไปเลยแต่ฉันไม่ให้แกออกไป คนเราจะจบคลิปแล้วนะคะใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดติดตามแม่ป้าเข็มชอบ Namcha Ai ch นะคะส่วนก็บ๊ายบายคงไม่ใช่หน้านะบาย